สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ขณะนี้เราก็เดินไปที่
มันชื่อ Green Dragon นะผมตั้งชื่อมันใหม่ Green Dragon โชว์หน่อยจริงๆมันชื่อไอ้น้องไอ้บุญช่วย
อื
ไอ้เขียวเหนียวซับ
ม
มันเป็นรถมังกร
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ผมทำฮวงจุ้ยรถคันนี้นะครับมันเป็นรถน้องสาวผม
อ๋อ
แลนด์โรเวอร์มันเป็นรถรุ่นใหญ่ซีดานมีซันรูฟนะครับมีซันรูฟ
อื ม
น้องผมมีเงินร้อยเดียวตอนนั้นนะครับแล้วก็มีเครื่องมือพูดแล้วขนลุก
โอ
ขนขึ้น นะมันเป็นรถที่
้
มีแม่ย่านาง นะเพราะผมทำฮวงจุ้ยไว้นะครับน้องมีตังค์ร้อยเดียว
อ๋อค่ะ อ๋อ
ขับรถจากใต้ยิงยาวเลยสิบห้าชั่วโมงไปซ่อมที่ใต้เออจากรังสิตไปซ่อม
อ๋อ ค่ะนี่คือความเชื่อเนาะ
ซ่อมลูกค้าตามบ้านครับ
ค่ะ
เพราะยังไม่มีอู่ซ่อมรถ
อืม
ไปทำอยู่สองปีพี่มีเงินร้อยเดียวบางทีกินข้าวกันเนี่ย
ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ
กล่องเดียวแบ่งกันแบ่งกันแล้วก็นอนในรถ
อื
อ่าเพราะฮวงจุ้ยมีฮวงจุ้ยคนฮวงจุ้ยบ้าน
ม อ๋อ
แล้วมันมีข้อสี่คือฮวงจุ้ยรถ
อ๋อ
คนไม่รู้ ใช่ไหมรถบางคนน่ะรกเลยใช่ไหมพี่บางคนอยู่ในรถมากกว่าอยู่บ้านใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ใช้ชีวิตใช้ชีวิตมากกว่า
นอนในรถนะใช้ชีวิตในรถนะครับสำคัญ ครับผมเรียกมันว่าฮวงจุ้ยราชรถ
ค่ะ
สมัยก่อนจะมีม้า ม้าก็
อืม
อืม
คือรถอะพี่ถูกไหม
ใช่
ช้างเผือกเห็นไหม
อ่า
จักรพรรดิเขาก็ต้องมีช้างเผือกนั่นแหละคือฮวงจุ้ยเขาต้องดูลักษณะ
อ๋อ
ไอ้บุญช่วยนี่เหมือนกัน นะครับผมก็ทำฮวงจุ้ยผ่านไปสองปีน้องมีอู่ซ่อมรถ
โอ
อ่าคันแรกอ้ยู่ที่รังสิตนะครับผมก็ไปทำฮวงจุ้ยบ้านให้นะครับรถมาเต็มเลยนะครับมีแต่รถยุโรปนะตอนนี้ก็เป็นอู่ที่สองแล้วก็อยู่รังสิตเหมือนเดิมแต่อยู่อีกซอยหนึ่งนะครับก็รถจอดเต็มเลยพี่หนุ่มไปเห็นแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อ อื ม อื
กำไรเดือนหนึ่งนะครับไม่ไม่ต่ำห้าแสน
ม อ๋
อืม
จากเงินร้อยเดียวไอ้บุญช่วย
อ
โอ้เก่งมากเลย
แล้วตอนนั้นชีวิตผมตกต่ำนะครับตกต่ำแล้วเริ่มเริ่มจะเริ่มเรียนฮวงจุ้ยละแล้วพอชีวิตไม่ดีก็เริ่มมาเรียนฮวงจุ้ยเริ่มมีครูบาอาจารย์ผมก็ไปบวชผมจะฆ่าตัวตาย
ค่ะ
ผมนอนสะพานลอยพี่ไม่มีบ้านโดนไล่ออกจากบ้านแล้วผมเป็นลูกชายคนเดียวอ่ะ
อืม อืม
คลิปค่ะ
คนจีนนะพี่คนจีนนะลูกชายคนเดียว
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปค่ะ
เตี่ยไม่ให้ใช้นามสกุลนะพี่คิดดู
ถ่ายคลิป
โอ้โหเสียไม่ให้น้ำตะกุลเลย
เตี่ยจะเตะ ผมไม่ตอนก่อนผมนามสกุลชอบประดิษฐ์ครับอ่าเขาไม่ให้ใช้เป็นลูกชายคนเดียวสืบสกุลเลย
อืม
ความเลว ความเลวครับเขาไม่ให้ใช้นามสกุลหนักไหมพูดแล้วจะร้องไห้
คนเราอย่าดูที่หน้าตาและคำพูดนะคะนี่แหละคือหนุ่มที่ใจดีมากๆหนุ่มที่ใจดีมากๆอ๋อ
กินกาแฟก่อน ขออนุญาตนะครับ นี่เล่าถึงไอ้บุญช่วยมันช่วยชีวิตผมครับผมก็เลยไม่มีบ้าน ไม่มีบ้านครับทำยังไง
ค่ะ
นะครับ ไปขอซื้อรถต่อน้องน้องก็เริ่มรวยแล้วไงเขาก็ไม่ได้ใช้
อื ม
ก็ไปซื้อไอ้บุญช่วย
กราบแทบเท้าค่ะหัวหน้า
นะ แล้วผมก็
อันนี้เราจะกินปลาเค็มกันนะจ๊ะ
ไปนอน นอนนอนปั๊มอะครับนอนกับไอ้บุญช่วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตมานะครับ ก็ได้ใหม่ผมก็ทำฮวงจุ้ยทำฮวงจุ้ยคนฮวงจุ้ยรถอย่างเดียวบ้านไม่ได้ทำเพราะไม่มีก็เริ่มมีเงินก็ไปเช่าห้องอยู่
อาจารย์มา
โอ
เมียก็ทิ้ง้เมียแรก
นั่นเหม็นไหมเดี๋ยวต้องมีสัมภาษณ์ต่อไปอีก
เห็นไหม คือ เหมือนอยู่คนเดียวในโลกอะพี่ก็เลยอยากจะฆ่าตัวตายเพ่ราะเมียไอ้บุญช่วยไม่ตายครับหนีไป
ใช
ก็ก็ก็เลยสรุปก็เลยยังไม่รู้เลยว่า
ด้วย เนี่ยกำลังจะเล่าโยง
ทำไม
ค่ะอันนี้ก็เฮียเดย์ได้
ไกลหน่อย
โอ้
เล่า
ย้อน
โหไป
ประวัติ
ไปตั้งแต่สมัย
โยงไปเจ็ด
ให้ฟังคร่าวๆ
กรุงศรี
นาทีแล้วครับ
นะคะ
สรุป
จ้ะจ้ะจ้ะ
มันเป็นรถที่ผมรักที่สุด
โอ
นะครับแล้วมันจะช่วยพี่หนุ่มได้นะครับก็เลยยกให้เขา
ม อืม
อ๋อ
เพราะผมมีรถห้าคันแล้วตอนนี้
อ่านี่แหละคือ
อ๋อ
ต่อทะเบียนไม่ทัน
คนใจดี
แล้วมันแข็ง
หาที่ไหนใน
safety มันดี
โลกนี้
มันโดนแท็กซี่ชนชนแท็กซี่
ไม่มีเบรกอีกแล้วแหละ
ค่ะอันนี้เฮียเดย์ก็ได้เล่าประวัตินะคะ
ยุบไปครึ่งคันไอ้นี่ไม่เป็นไร ก็เอามาก็ยกให้พี่หนุ่ม
ให้ฟัง
ขำอะไร
มันคือไอ้กรีนดราก้อน
นะคะประวัติฟัง
โอ
คร่าวๆค่ะ
อันนี้เอามาปุ๊บ
แทบเท้าของน้อง
ค่ะ
แต่ทะเบียนมันขาด
แพม
อ๋อ
จ้า
ทะเบียนมันขาด
นี่แหละ
เอาไป
ก็
ค่ะ
ซื้อปลาเค็มมาแล้วนะครับ
เลยเอากลับไป
จ้า
ตอนนี้จอดอยู่ยโสธร
โอ
จะไป้ทำสีให้เขา
อันแน่เห็นไหมเอามามอบให้ที่นี่แล้วแล้วก็กลับไปทำสี
ใช่เอาให้ให้เพราะเพราะเอฟ ซี เขาอยากเห็นว่าให้จริงก็ให้จริง
โอ
ๆ ถ้ามาให้จริง
้
ๆ ผมก็อยู่ในโลกออนไลน์ไม่ได้แล้วโดนยืบกระทืบ
อ๋อขอบ
ให้ครับ เพราะผมมีเยอะผมมีห้าคัน
ดีใจกับหมอหนุ่มมาก
มีรถสปอร์ต มีบี เอ็ม มี Z Z สาม มี Range Rover มีหมด
ๆโอ้ยเอฟ
ต่อทะเบียนไม่ทันให้เขา
ซีคะ จ้า
อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่ง
จ้า
ให้ไม่ใช่เพราะสงสาร
อื
ให้เพราะเขาคู่ควร
ม ใช่โอ้นี่แหละค่ะ
อืม
คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควร
คือ อืม สิ่งดีๆที่คนใกล้
ตอนนี้อยู่ยโสธรไปต่อทะเบียนกัดทำสีแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเบาะ
มาอยู่ใกล้ลุงพลป้าแตนอืม
เบาะมันเป็นเบาะผ้า
โอ
มันมันไม่ดีจะเป้ลี่ยนเป็นเบาะหนัง
โอ้
พี่มะนาวสวัสดีครับไหนออกช่องนี้ด้วย
ค่ะ
สวยจังเลย
ค่ะหนูดาค่ะสวัสดีค่ะ
กกอกมี YouTube สวยๆด้วยนะ
จ้า
ยังไม่กลับ ไม่เกี่ยวกับรถตู้
ค่ะใช่ไหม
เกี่ยวกับพี่หนูนา
ใช่ไหม
อ้าวซะงั้น
เฮียคะ
จะอยู่สักสามเดือนครับ
ค่ะเดี๋ยว
เหตุผลที่สองอย่าเพิ่งจบ อันนี้สำคัญ
โอ้เลอะเลอะเลอะ
อันนี้สำคัญเหตุผลที่สอง
ค่ะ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 
เกี่ยวกับ